ผาง Khoey Pakton อีกละ
อันน่ะเอื้อยป่องอยู่เท็กซัสเอามาให้
มื้อนี้หลังจากเลิกงานมา
ฝากแกนมาให้อู้ไปเป็นเท็กซัส
ข้อยก็สิมาหา
ไปเข้าห้องน้ำได้บ่
ถ่ายทอดสด
ได้ได้เข้าไปเลย
เพื่อเก็บ
เด็กน้อยอยู่บ่ล่ะคะนะ
โฮมชั่วโมงหั้นนะ ฝากช่องข้อยแหน่เด้อนะ ผู้ใดผ่านมาผ่านไปก็กดอิหยังก็ได้นะ คอมเมนต์ข้อยแหน่นะ ข้อยกำลัง
ตื่นบ่
สะสมชั่วโมงหนึ่งอยู่ ยังอีกอยู่ สองพันปลายพี่น้อง ยังอยู่สองพันแปด อีกสี่เดือนข้อยสิได้สองพันแปดจั่งใดนี่ ข้อยก็พยายามที่สุดละ เอาไปเบิ่งนาข้าวเมียข้อยปลูกมัดเดียวสิกุ้มปีบ่ ไปเบิ่งกัน เลาปลูกข้าวมัดเดียวเดะเมียข้อยเนี่ย เห็นบ่
อ้าว
หอมบ่
หอม
อืม เก็บผัก อ่างตู้ อ่า แห้งแล้วเด้ นั่งได้เลยเด้
เออก็นั่งได้นั่นแหละ มึงก็ต้อยแล้วเกรงใจค่อย เราบอกมันมาเป็ดนะ บอกจังไดสิฮู้ว่ามันแซ่บมันเผ็ดเนาะมันอ่อนนี่เนาะเนาะ ได้ว่าสิได้ให้อันเอื้อยกินอันนั้นบ่ได้ให้กินจ้อย ว่าสิให้ไอ้ต้อยได้กินอันผักของป้อมสลัด <laughs> ตายจ้อย
โอ้ย คัก งามดี เท่เนาะ
ไปคุย
ส่ำนี้ ส่ำนี้ก็ได้ตั่งมานั่งหลังบ้านละ
ไปคุยกับพี่
ตั่งนี่ก็งามเสย เอาไปเอามาก็มีตั่งนำเพิ่นเนาะ เบิ่งสวนดอกไม้สวนนี่
เอ๊ะนกกำลังมาค่ะ
อะ โอ้ นกกำลังลง
พอดีบักเพชรกำลังอ่อนๆ
มันบ่เผ็ดเด้
ฮะ
เผ็ดอ่อนบ่เผ็ด
เพชรเป็นบ่
บ่
บ่เพชรว่ะ
บ่
เอาเจ้าไปกลับแล้วว่ะ
มากินมื้อคืออัน อันนั้น
โอ้
กับส้มเมื่อคืนนี้
บ่บ่เพชรว่ะ
เรากินกับส้มเมื่อคืนนี้บักเผ็ดอ่อนบ่ ข้อยก็เผ็ด ข้อยกินเบิดสองหน่วยมันบ่ได้เผ็ดเดะ
แม่นว่ะ
อืม
เอาค่อยปลูกเพชรบ่เพชรวะนี่
คัน คันบักเผ็ดหน่วยแก่แก่แหน่นะ หน่วยต้นแดงหั้น แล้วก็ต้นสีฟ้า แล้วก็หน่วยขาวนี่ เผ็ด
อ๋อ
มีอยู่สามต้นที่ข้อยทดลองเอาไปกินแล้ว
แม่นว่ะอยู่จังซี่บ่เพชรว่ะนี่
เนาะ อันยังขาวๆอยู่นี่บ่เผ็ด
อ๋อ
ขาวๆอยู่นี่บ่เผ็ด
อันนี้บ่เพชรเป็นบ่
บ่
เออมันอ่อนอยู่ดีนะเฮ้ย
อ่อน
คันสิเว้าคันสิเว้าแล้วมีแต่หน่วยนี้เนาะ
อืม
มีแต่ต้นนี้เนาะเพชร
มันตัวใดมันแก่
อยากรู้ว่าเพชรลูกเพชรกัดซีมบ่ทุกหน่วยซั่นบ่
บ่แล้ว
โอ้
ตัวใดมันแก่แล้วมัน
ไผสิกินกับผู้นั้นแหละกัดเอา
ตายพอแล้วเอาไว้ให้มันสุกเอาไว้ให้มันสุก
ซิมเอาแต่ละต้น ไว้ให้มันแก่กว่านี้มะฮะ
บ่ฮู้บ่หั่นน่ะ บ่ฮู้บ่หั่นน่ะ
แม่นแม่นแม่นเบิดนี่แต่ว่าเทียนให้พอจะรีพาไปมานาดไปชอกเอานั้นมาแบ่งออก
เฝ้าอีหยัง
เอาเอาบ่แม่นฟอกเลยพาเราให้เราพาไปเอาดิ
สิแบ่งออก
แบ่งออกแบบนี้แหละแล้วมันอยู่ต้นของมุงเฮาเอาต้นของอันนี้เฮาเนาะอันนี้ก็อยู่ต้นว่านเฮา
สิย่อเข้าในซั่นบ่
ต้นที่มินเข้าไปในเบิดในแถวนี้เข้าในเบิดเอออันนี้ของงามทำแบ่งออกมาจากนู่นแหละมาที่นี่มันงามอันนี้นะคือว่ามันที่โบราณแล้วต้อย
อิหยัง
ไอ้เพชรเอาบุกนี่
อ๋อ
อันกระโหกตัดตัดหากมันแล้วมันก่อน มันก็เลยเอามาเสียบใส่นี่
อืม
นี่มันก็ได้แบบนี้นะ
เดี๋ยวไปแล้วไปมามาเด้อก็ไปอ่ะไป vacation up north มาไปตากแดดโตจนดำเลย
เออเอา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 วิตามินดีเต็มที่
บ่แม่นบ่เพราะว่ามันหนีบ่พ้นแดด
เออ
มันก็เลยจำใจ
จ้ะ
บางเทื่อก็มีไปตึกปลาเด้
เออทาทาครีมกันแดดแล้วเนาะ
ไป ทาเอาเออบ่ให้มันไหม้ก็เท่านั้นแหละเพราะว่าเราหนีจากแดดบ่ได้เด้เรา
อืมนี่นี่บ่พ้น
หนีบ่พ้นเด้จำใจตั้งแต่เอื้อยโตดำมาจนฮอด
แต่มันก็แนวที่ว่าแล้วแนวไปดินยามนี้มันก็มุมแดดบ่ได้
มันก็มีแต่แดดมุมแดดบ่ได้โดยเฉพาะออกทุ่งนา
เอออุ้ยบ่แม่นเจ้าเก่าวันน่ะตัวนี้
ตั้งแต่ตั้งแต่เอื้อยโตดำจนฮอดมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้บ่เคยมีคนญ้องเอื้อยว่าผิวเอื้อยงาม
เออ สองคนนี้
อืม
แม่น
ส่วนหลายเขาสิมีแต่ว่าบ้านนอก
แต่คนมีแต่คนอเมริกาแล้วเขาย่องบ่งามแต่คนลาวเขาก็บ่ย่องดอกเขาก็ว่าคนดำอ๋อ
อ่า เอื้อยเว้านี่หมายถึงคนลาว ส่วนหลายเขาสิว่าเอื้อยบ้านนอกโดยเฉพาะพวกคนไทยแต่ว่าแต่กี้บ่รู้ว่าเอื้อยเป็นเจ้าของร้าน
อ๋อ
เขานึกว่าเอื้อยเป็นคนงาน
เออๆๆๆ
อ่าเขานึกว่าเอื้อยเฮ็ดงานอยู่ใหญ่
อะฮะๆแต่อยากหัวเนาะ
โอเค anyway อันนี้เว้า
อย่าเขาแล้วเขาบ่อย่าแล้วเขาบ่เขาบ่ฮู้น่ะเขาบ่ฮู้เฮาเขาก็บ่แคร์
จะรู้ว่าคนลาวน่ะ อเมริกาหั้นน่ะเขาเจ้าอิจฉาผิวพวกเราอยู่แล้วเวลามันอมแดดน่ะ
เออ อือฮึ
บ่ทุกคนหมู่เอื้อยเขาสิว่า I'm so jealous เป็นหยังข้อยไปตากแดดเบิดมื้อข้อยคือบ่ดำคือเจ้า
แต่ตัวเองผิวขาวเนาะ
but um anyway ไปไปเฮือนอ้ายจอยแต่เฮิงแล้ว อันเราเฮ็ดผูกแขนลูกเราหั้นน่ะหว่างเดือนแปดเดือนหกวันที่สิบแปดยี่สิบแปดบ่
บ่
ไปเอาของกินไปส่งให้เราซื่อๆดอกแบบเฮ็ดของกินแล้วไปส่งเราดอกซอยกันหั้นน่ะอ่า
บ่ได้ไป เออ โดนแล้วเด้หลายเดือนเติบแล้ว
สาววี ญ้องเอื้อยว่าผิวเอื้อยแทนงาม
ไผ
วี
วีเออ
วีเว้ายั่วๆเออแต่ผัวเราตายเราไปซื้อเรือนอยู่แถวโอ๊คคลิฟบ่เดี๋ยวนี้บ่รู้ดอก
วีผู้ลาวเฮาหั่น
คุณเธอเราก็เห็นเอื้อยได้ติ
โอ๊ย ผิวเจ้าคืองามอันงามแท
แต่กี้หั้นน่ะเราหั้นแหละเป็นคนบอกเอื้อยว่าผิวเจ้าคือดำแท้จะเป็นตั้งเจ้าของร้านอิหยังเราเว้าแต่กี้หั้นน่ะสาววีเราเป็นคนปากบ่ม่วนดอกอ่าอ่าอยู่ดีๆก็มาญ้องเอื้อยว่าผิวแทนเอื้อยงามแบบแทนมันแทนแบบเนียนแทนแบบพอกันอิหยังเราญ้องของเราหั้นน่ะ
้ มาย่อคืองาม อืม อืมอืม
เอื้อยก็ว่าเออแบบเอื้อยก็งงเลยว่าอยู่ดีๆก็มาญ้องทั้งๆที่เมื่อก่อนเราเป็นคนเว้าบ่ม่วนเรามาร้านซุเทื่อเราตีซุเทื่อเราเรามีแต่แบบนี้ขนาดอัน
ผิวเท่ากัน อุ๊ยจื้อได้จื้อได้ไอ้ต้อยจื้อได้
ขนาด เออสาวนุหั้นเด้
อืม
อ่าเดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้รุ่นบอกแฟนเราที่อยู่มินนิโซตามาเยี่ยมเมืองเทื่อหนึ่งเออวีหั้นนะแล้วมันฟังฟังฟังเออวีพอเออวีไปถ่วงมันน่ะว่ามีแขวก็คือคนเฒ่าแท้อันนี้คือความที่สาววีที่คนสิบ่มักเราหั้นเพราะว่าเราถ่วงแล้วเราบ่คิดเอาบ่คิดบ่คิดให้เขาคนอื่นเขาสิเสียใจหั้นน่ะ
อืม เราเว้าตรงๆเนาะ
มันมันตรง
มันตรงเกินเนาะ
มันตรงเกินสิว่าโอ้อ่าเจ้าใส่แขว
บ่ บ่เว้าแล้วก็แล้วเราอะลงแต่อื่นแม่
บ่เว้าแล้วก็แล้วคันสิเว้าก็ปีนคำว่าว่าโอ้เจ้าใส่แขวปลอมบ่แขวเจ้าเป็นแมงบ่ถอนออกเบิด
โอ้ยเฮานี่บ่เฮานี่บ่เว้าเลยบ่ก้าวก่ายเลยเรื่องเรื่องอื่น
เอื้อยสิบ่เว้าเลยเพราะว่า
อืม บ่แตะต้อง
เพราะว่าย้านเขาอาย
อือฮึ
และอีกอย่างหนึ่งสามีเราเห็นแล้วเราท้วงเราท้วงเขาอายเขาก็เลยสั่งเราเพราะว่าหยังอ้ายเราลืมแขวอยู่ห้องน้ำ
เขาเจ้าคันสิเว้าแล้วเขาเจ้าว่าคนหมาปากบ่มีหูลูก
Yeah แต่กี้เราบ่เคยท้วงว่าผิวเอื้อยงามนะจนเราเดี๋ยวนี้เรามามีแฟนอเมริกา
หือ
มีมีแฟนอเมริกาเราหั้นอยากได้แฟนอเมริกาแล้วมีหลายคนที่เขาอยากได้แฟนอเมริกาหั้นน่ะแต่แฟนอเมริกาของเขาคือเขาถิ่มปั๊บเพราะว่าพวกนี้ที่
โอ้มีแฟนอเมริกาแล้ว
มีหลายคนอยู่แล้วก็มีเอื้อยหยังก็ชื่อหยังก็สุดาพรนะมีพวกนี้พวกคนลาวพวกนี้นะ
สุดาพรก็มีตัวมื้อนั้นอยู่สเตทป้ากันก็มาเด้ผู้ตอนอยู่ป้ากันก็ตอนแรกผู้บ่าว
ว่า the thing ข้อเสียพวกนี้ที่มีแฟนอเมริกาแล้วมีแฟนอเมริกาเขาบ่เอาเลยหั้นน่ะที่เขาบ่เอาเลยน่ะ
บ่จริงใจนำบ่บ่จริงใจนำเขา
เขา เขา บ่แม่นเขาอยากพวกพวกแบบรุ่นตายมาอเมริกาแล้วบ่รู้จักประเพณีอเมริกาแล้วแล้วพอมีแฟนอเมริกาปุ๊บแล้วมีคำถามสองสามอย่างที่พวกเจ้าบ่ควรถามเขาข้อแรกว่าเจ้าเฮ็ดเงินได้เท่าใดเจ้าคือบ่ให้เงินข้อยใช้แบบประเพณีของเขาจะบ่คือประเพณีของเรา
อืม
แล้วพวกนี้เขาเจ้าไปถามแล้วเขาเฮ็ดให้พวกอเมริกาคิดว่าเราหั้นน่ะมามามาแหกเงินเขาเขาก็เลยถิ้ม even though เขามักเจ้าปานใดก็ตามเขาจะบ่เอาเจ้า
อืม
so ไปถามเขาจั่งซั้นจั่งซี้นะคันเจ้าคบคนอเมริกาหั้นน่ะห้ามถามเรื่องส่วนตัวเด็ดขาดมื้อใดที่เขาพร้อมเขาฮักเจ้าเขาสิบอกเจ้าเอง
เขาเว้าเอง
เอื้อยอยู่กับเจสันมาสี่ปีเอื้อยยังบ่รู้เลยว่าเลาได้เงินเดือนปีหนึ่งเท่าใดจนมื้อเลาขอหมั้นแต่งงานพู้นแหละแล้วค่อยเอาบ่ต้องเลาเอามาเปิดให้เบิ่งเลยว่านี่เงินเดือนข้อยเดือนหนึ่งได้เท่านี้เงินข้อยเข้าแบงก์อันนี้ checkbook ข้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเปิด
อืม
account อิหยังนำกันเบิด
แล้วเขามั่นใจแล้วเขาเขาสิมาบอกเขาหมดทุกอย่าง
เขาสิบอกเอง อันนี้คือข้อเสียที่พวกคนลาวเราที่เราบ่รู้ประเพณีอเมริกา
อืม
พวกพวก
แล้วแล้วไอ้ต้อยเห็นเหรอวาวเหรอวาวดี
เขา บ่ บ่เห็นแต่ยายจอยเว้าให้ฟังว่าพวก
อ๋อ
อั่น พวกเพิ่นอยากได้แฟนอเมริกาแหละ อ่า ว่าเป็นหยังเขาคือถิ้มข้อยทั้งทั้งที่เขาก็บอกข้อยว่าเขามักข้อยเขา
ไอ้เดี๋ยวนี้วาวทีวี
มี อันนี้ก็บ่รู้ดอกว่าสิมีหรือถิ้มสุดาพรนั่นล่ะเพิ่นไปอวดรวยผัวเพิ่นตายแล้วเพิ่นได้ insurance ถึงสองคนหรือสามคนเท่าที่คนลาวที่เอื้อยรู้หั้นแหละ
อืม
แล้วเพิ่นหั้นไปอวดแล้วไปถามเงินเดือนเขาว่าเจ้ามีเท่าข้อยบ่คันเจ้ามีบ่เท่าข้อย
โอ้
อ่า อิหยังอิหยังหั้นน่ะไปถาม โอ๊ยอเมริกามันก็ถิ้มตั่ว
อืม
Yeah กฎของกฎ
เชื่ออยู่คันว่าไปถามในนั้นไผก็ทิ่มมาแหล้ว
กฎประเพณีอเมริกาก็คือว่าเขาบ่ถามเรื่องส่วนตัวแม้กระทั่งเรื่องแฟนเก่าก็บ่ให้ถามได้ตายคันเขาอยากบอกเขาสิบอกเองอย่าไปถามเขา
อืม อืม และโอ้ย
โน่จอยแล้วไปเยี่ยมลูกเราบ่มีไผเฮ็ดให้กินดอก
อ๋อ
ผักอีตู่เอาให้น่ะเดี๋ยวนี้สิไปเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มสิกินแกงหน่อไม้ส้ม
แม่น แกงมันไม่สุ่มเกลือซอยแกงอยู่ห้านน้อยนะแกงแบบนั้นแหละแซ่บ
<laughs> บางเทื่อก็อีโตนตัวเองได้บ่มีเวลาเฮ็ดกินเฮ็ดกินตัวเอง
อัน ให้ลูกแล้วก็แล้วแม่นบ่แล้วก็กินกับลูกแล้วก็แล้วแม่นบ่
นกกินอาหารที่เหลือในตู้เย็นคือลวกผักตำแจ่ว that's it ของที่เอื้อยเฮ็ดให้ลูกให้ผัวกินเอื้อยบ่เฮ็ดบ่บ่กิน
ง่ายคือว่าแล้วมันบ่มักเนาะ
มันมันได้กินแล้วมันก็อิ่มหั้นน่ะ
เขาเขาเป็น เขาเป็นมันเป็นอาหารที่เด็กน้อยเขามักกินรีบๆไปซื่อเขา
Yeah เขาเจ้ากินของกินง่ายคือแบบมื้อวานนี้เฮ็ดหยังหมู
เขาพวกกระป๋องปลา
มื้อวานนี้เฮ็ดหยัง
ง่ายง่ายง่ายกับง่ายกับพวกกระป๋องปลาเดี๋ยว
Yeah คันเอื้อยพักวันจันทร์อังคารวันพุธ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะไปทอดกรอบ
ก็สิเฮ็ดอาหารให้ลูกกินมื้อวานนี้เฮ็ดหยังอ๋อมื้อวานนี้เฮ็ดอิหยัง
นะ
อ๋อเออปิ้งไก่ปิ้งซี้นปิ้งไส้กรอกเสียบใส่ไม้ให้ลูกกิน
เฮ็ดเป็นไม้เป็นไม้
ปิ้ง for lunch แล้วก็เออก็เลยให้เขากิน for dinner นำ
อืม
เมื่อวานนี้มื้อนี้สิเฮ็ดทาโก
อืมโอ้ยลูกเขาถามกินทาโก้หลายมื้อแล้วตอนนี้นะ
จ้ะไปเฮ็ดเอง
สิเฮ็ดให้บ่ได้ไปซื้ออ่อนต้นนี้คือเขาสิปล่อยให้มันแดงเลยแล้วมันก็สิงามแล้วเอาเข้าไว้ในเรือนเลย
อะฮะ
เอาเข้าไว้โต๊ะ
พอดี
อืม
แห้งคักแล้วมันเฮ็ดเวียก
เนาะ
เออเก็บไว้แต่ว่าคันนี้ให้มันเกิด
เขาสิบ่เก็บหลายละปีนี้แต่ละปีเก็บอุ้ยเก็บถิ่มเก็บอันนั้นซื่อๆเก็บคืออันละหน่วยแล้วก็พอเพราะว่าหน่วยหนึ่งมันก็ได้บักหลาย
เป็นหยัง อ๋อเออแม่นอ๋อจะหมายถึงว่าเก็บไว้เบี้ยหลายแล้วเสียดาย
บักหลายเบี้ยเออ แม่น เก็บไว้แนวหลายโพดเสียดาย
อ๋อโอเคเก็บไว้จักสิบหน่วยก็พอ
อืม
จบ
เขาเขาสิเอาอย่างละอย่างละส